คดีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถือว่าเป็น1ใน15คดีที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเขาจับตาดูเกี่ยวกับนโยบายการทุจริตคอร์รัปชันเดี๋ยวพูดคุยกับรองประธานกันหน่อยว่า
ฮะ ครับ ว่าเป็นยังไงพอใจหรือยังนะครับกับผลที่ออกมาครับ
วันนี้เป็นยังไง ครับ คุณวิชัย อัศรัสกรนะครับรองประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณอธิชาติกับคุณณัฐนะครับ
ครับคุณวิชัยครับเป็นยังไงพอเห็นผลการลงมติถอดถอนในวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับการรับจำนำข้าวถือว่าก้าวหน้าไหมครับกับการดูแลเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันในบ้านเรา
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะก็เราคงไม่ได้ไป รู้สึกว่า พอใจหรือไม่พอใจในเรื่องผลนะครับ
ครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องของผลเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ที่รับผิดชอบเนี่ย เขาตัดสินมาอย่างไรเนี่ยคงจะต้องยอมรับตามนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเราผลักดันมาตลอดเนี่ยก็คือเรื่องของกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
ครับ
ที่เราทำงานมา 2-3 ปีเนี่ยจะมีคน เรียกร้องแล้วก็ร้องเรียนเรื่องนี้เยอะมากนะครับ ก็พูดถึงว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยบางครั้งมันยาวนานมากจนคนลืมไปเลยนะฮะหรือว่ายาวนานมากอย่างเขาพูดกันว่าบางคดีเนี่ย15 ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ทำให้คนที่กระทำผิดเนี่ย ไม่รู้สึกเกรงกลัวเพราะรู้ว่ากระบวนการมันยาวนะครับเพราะสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือว่า
ฮะ
ขอให้กระบวนการเนี่ยมันเร็วทันเหตุการณ์นะครับแล้วก็ต้องให้ถูกต้องนะครับและเป็นธรรมหมายความว่า บุคคลที่พิจารณาเนี่ยถ้าเราดูแล้วเนี่ยครับเป็นบุคคลที่น่าเคารพเชื่อถือนะครับแล้วก็มีประวัติที่ไม่ด่างพร้อยแล้วก็มีประวัติที่ดีนะครับก็คือไม่ถูกครอบงำได้ง่ายอะไรเงี้ยนะในกรณีสนชเนี่ย
ครับ
ผมเองไม่ได้รู้จักทุกคนนะครับแต่ว่าคนที่ผมรู้จักเนี่ยก็เชื่อได้ว่านะครับก็เรารู้จักเขาดีว่าก็คงไม่ถูกครอบงำได้ง่ายนะครับแล้วก็
ฮะ
ต้องดูกระบวนการว่าให้ความเป็นธรรมกับผู้ถูกกล่าวหาไหมนะฮะ
ครับ
ครับ
เช่นว่าถ้าสมมติมีคนกล่าวหาเนี่ยเราก็ต้องให้ผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะมาชี้แจงนะครับหรือจะมาหักล้างข้อกล่าวหานั้นนะครับถ้ากระบวนการเหล่านี้คือให้ความเป็นธรรมแล้วผู้ถูกกล่าวหาได้มีโอกาสมาชี้แจง นะครับผู้ที่จะวินิจฉัยก็เป็นบุคคลที่เราเชื่อถือได้และกระบวนการก็ไม่ได้เร่งรัดจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ลากยาวอะไรเงี้ยนะครับจน
ครับ
ฮะ
กระทั่งรู้สึกแบบโอ้มันจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ
ฮะ
ตรงนี้มากกว่านะฮะที่ผม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยเราให้ความสำคัญ
ครับ
คือไม่ได้ให้ความสำคัญที่ผล
ฮะ
นะผลจะออกมายังไงเนี่ยคนที่เขาวินิจฉัยเขาต้องรับผิดชอบของเขาอยู่แล้วนะ
ครับ
ครับ
เขาต้องมาออกมาอธิบายสังคมเองว่า ถ้าเขาจะตัดสินว่าผิดหรือจะตัดสินว่าถูกเขาต้องมีคำชี้แจงกับสังคมนะฮะตรงนี้เราคงไม่ได้ไป ก้าวล่วงเขานะครับแต่ที่เราเน้นมาตลอดก็คือกระบวนการนะครับ
ครับ
ซึ่งมันคงไม่ใช่คดีเดียวนะครับคงเราที่พูดไปแล้วนี่อย่างน้อย
ครับครับ
ครับ
15 คดี แล้วก็ขณะนี้เนี่ยเราได้ไปทำงานร่วมกับทางรัฐบาลกับคสช.ด้วย มีการตั้งคณะที่เรียกชื่อย่อว่าคตช.นะฮะคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติแล้วก็มีสอตช.ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ฮะ
ครับ
ก็มีการหยิบยกเรื่องนี้ก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่า ในการที่จะป้องปรามนะฮะแล้วก็ป้องกันการทุจริตเนี่ยเรื่องการเร่งรัดคดีต่างๆคดีในที่นี้ไม่ได้ว่าอยู่ในศาลอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ฮะ
อาจจะในขั้นตอนอัยการจะปปช จะเป็นปปทหรือจะเป็นสตงหรือจะเป็นตำรวจก็แล้วแต่เนี่ย ควรจะมีการบริหารจัดการตรงนี้มี KPI วัดให้ชัดเจนนะครับว่าให้มั่นใจว่าหน่วยงานที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาได้ ทำโดยใช้เวลาที่เหมาะสมนะฮะ
ครับ
แล้วก็ถูกต้องแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ครับคุณวิชัยครับอย่างกรณีถ้าเกิดว่าจะมีการฟ้องร้องทางอาญากันนะฮะถ้ากระบวนการต่างๆมันใช้เวลายาวนานมันจะกลายเป็นว่ากระบวนการปราบปรามทุจริตบ้านเรามันถอยหลังกลับหรือเปล่า
ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็อย่างที่ผมเรียนนะครับที่เมื่อกี้เรียนว่าบาง ก็ได้มีการพูดคุยที่ประชุมว่าบางคดีอย่างเงี้ยยกตัวอย่างว่าใช้เวลา15 ปีเนี่ยตั้งแต่ เริ่มต้น จนถึงขั้นตัดสินวินิจฉัยศาลฎีกาเนี่ยครับนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยคนก็จะไม่กลัวนะครับเพราะว่าอย่าง การจะพูดเล่นกันว่า สมมติว่าทุจริตตอน60เนี่ย
ครับ
คดียังไม่เสร็จก็ เสวยสุขไปแล้วก็ยังคดีก็ยังไม่เสร็จเลยอะไรเงี้ยนะครับ
ฮะ
หรือว่าเขาก็คิดว่าในระหว่างที่ใช้เวลานานเนี่ย อันนี้ผมพูดแบบตรงไปตรงมานะครับเราก็ไม่อ้อมค้อมว่าคนที่ทุจริตบางครั้งเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะไปวิ่งเต้นนะฮะแต่วิ่งเต้นได้จริงหรือเปล่าในเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะวิ่งเต้นได้นะฮะ
ครับ ครับ
ทำให้กระบวนการเราจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นธรรมหรือเปล่านะฮะอย่างเงี้ยนะครับ
ได้ครับเบื้องต้นตรวจสอบคนนี้ก่อนนะครับขอบคุณคุณวิชัยนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับคุณวิชัย อัศรัสกรนะครับรองประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ฮะ แหม
ก็คือจริงๆเขาบอกองค์กรเนี่ยสนใจตัวกระบวนการมากกว่าผลที่จะออกมายังไง
มันยังไงบ้างให้มันได้เร็วคนที่ถูกกล่าวหาก็มีโอกาสได้ชี้แจงด้วยแต่ไม่ใช่รอกันเป็น10 ปีไม่งั้นคนที่ทำผิดก็ไม่กลัวหรอก